อ่าคุกกี้โอ้ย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  นะ เออยายดาไปอยู่กับคุกกี้เลยไปเฝ้าคุกกี้เลย
ทำตามทำตามทำตาม
ไหนโอป้าอยู่ไหนดูดิ คุกกี้โอป้าอยู่ไหนอ่อนอ่อนโดนเขาหนี ไม่มีใครเฝ้า ฮะอ้อนเหรอฮะพ่อกับแม่ไปนอนโรงพยาบาลอยู่บ้านคนเดียวเหรอ ยายดาก็มาอยู่กับยายดื้อยายไม่เอา ฮะไม่ต้องมาค้าง ไหนโอป้าอยู่ไหนยายดาดูยายดาลุกขึ้นโอป้าอยู่ไหน โอป้าอยู่ไหนอ่าโอป้าอยู่นี่โอ้โหเล่นหัวโอป้าเลยโอ้ย ดูความดื้อของมัน
ไม่เป็นไร
ดูความดื้อของนาง
อุตส่าห์โดนล็อกแล้วแหละ
เออดูความดื้อของนางแล้วใครจะเอาเนี่ย ไม่ไหวจริงๆ โอ้ดื้อเหมือนยาดาเนี่ยระวังโดดใส่หัวโอป้า <laughs> อย่างเงี้ยใครเขาก็ไม่รักโอ้ย